มรดกของจังหวัดชัยนาทเป็นต้นไม้ขนาดใหญ่ที่อยู่คู่จังหวัดชัยนาทมานานมากๆที่ชาวบ้านเลื่อมใสในความศักดิ์สิทธิ์เรื่องคงกระพันและของหายได้คืนด้วยครับ จังหวัดชัยนาทมีแหล่งท่องเที่ยวมากมายไม่ว่าจะเป็นวัดโบราณชุมชนเก่าธรรมชาติที่สวยงามร้านอาหารริมน้ำแสนอร่อยคาเฟ่สวยๆและในวันนี้ออฟจะพาทุกคนไปท่องเที่ยววิถีชุมชนในจังหวัดชัยนาทครับ แต่ก่อนที่จะไปออฟอยากให้ทุกคนได้เห็นต้นไม้ที่ได้ชื่อว่าเป็นรุกขมรดกของจังหวัดชัยนาทก่อนครับต้นกลางเป็นต้นไม้ขนาดใหญ่ที่อยู่คู่จังหวัดชัยนาทมานานมากๆ เริ่มต้นการท่องเที่ยววันนี้ด้วยการไปกราบสักการะรูปหล่อหลวงปู่เฟื่องหรือพระประหลัดเฟื่องธรรมโชติที่ชาวบ้านเลื่อมใสในความศักดิ์สิทธิ์เรื่องคงกระพันและของหายได้คืนด้วยครับ สักการะพระพุทธรูปปางกราบพระบรมศพที่หาชมยากซึ่งพระพุทธรูปดังกล่าวอยู่ในสภาพสมบูรณ์ครบถ้วนตามหลักพระรัตนตรัยมีพระพุทธเจ้าประทับนอนในหีบพระบรมศพมีพระสงฆ์ได้แก่พระมหากัสสปะองค์สีทอง พระอริยสงฆ์นั่งสมาธิปลงสังเวชและพระสมมุติสงฆ์นั่งชันเข่าในอาการเศร้าโศกเป็นตัวแทนของปุถุชนทั้งหมดประกอบรวมเป็นหลักคำสอนหรือพระธรรมส่วนพระบาทยื่นออกมานอกหีบเป็นปาฏิหาริย์ครั้งสุดท้ายของพระพุทธเจ้าเพื่อให้มหากัสสปะถวายบังคมก่อนไฟลุกไหม้พระบรมศพไม่เพียงสะท้อนสัจธรรมชีวิตที่ไม่มีใครหนีพ้นและชาวบ้านยังนิยมกราบไหว้พระพุทธรูปปรางกราบพระบรมศพเพื่อขอพรเกี่ยวกับสุขภาพให้หายจากอาการเจ็บป่วยหรือให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับในส่วนของสถาปัตยกรรมของวัดสัพพยาวัฒนารามจะมีวิหารน้อยที่เป็นอาคารก่ออิฐถือปูนหลังคาเครื่องไม้ทรงจั่วก่อซุ้มโค้งกลีบบัวมีประติมากรรมปูนปั้นพระฉายหรือองค์พระพุทธเจ้าในท่าปางถวายเนตรประทับเงาพระองค์บนหน้าผาเป็นพระอุเทสิกะเจดีย์ให้คนเคารพสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นประมาณพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบห้า เลยเป็นวัดที่มีความสวยงามและเก่าแก่มากๆ ใครที่มาจังหวัดชัยนาทอย่าลืมมาที่วัดสัพพยาวัฒนารามกันนะครับ จากนั้นมาสัมผัสกลิ่นอายความวินเทจอายุร้อยกว่าปี ที่อาคารโรงพักเก่าของสถานีตำรวจภูธรอำเภอสรรพยา ที่สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ สี่ เปรียบเสมือนแลนด์มาร์คหลักของชุมชนสรรพยาเลย อาคารแห่งนี้ได้รับรางวัลอนุรักษ์ศิลปะสถาปัตยกรรมดีเด่น จากสมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ ภายในอาคารเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์ชุมชน เล่าเรื่องราวต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับชุมชนสรรพยาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ในทุกๆสุดสัปดาห์แรกของเดือน ถนนเลียบแม่น้ำเจ้าพระยาของชุมชนจะถูกปิดและแทนที่ด้วยบรรดาร้านรวงจากชาวบ้านในท้องถิ่นให้ทุกคนได้มาช็อปชิมเพลินๆครับ มาถึงสัพพยาแล้วออฟว่าต้องไม่พลาดอาหารตำรับชาวสัพพยากันนะครับ มาที่นี่ถ้าไม่ได้กินต้มปลาร้าหัวตาลจะถือว่ามาไม่ถึงสัพพยาแน่นอน เพราะชุมชนแห่งนี้อยู่ใกล้แม่น้ำเจ้าพระยา ก็เลยขึ้นชื่อเรื่องปลาร้าและมีต้นตาลเยอะมากด้วย เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าหัวตาลคือส่วนไหน คุณป้าบอกว่าหัวตาลที่ใช้แกง คือเนื้อบริเวณหัวของผลตาลนั่นเองล่ะครับรสชาติของต้มปลาร้าหัวตาลจะมีรสขมนิดๆของหัวตาล หวานมันจากกะทิและน้ำตาล แต่ปลาร้าที่นี่จะไม่มีกลิ่นแรงนะครับ ออฟว่าทุกคนกินได้แน่นอน เมนูต่อมาคือลาบปลาร้าครับ เมนูนี้จะไม่ได้คล้ายกับลาบแบบอีสานซะทีเดียวนะครับ เพราะจะมีเครื่องสมุนไพรอย่างกระชาย ข่าตะไคร้ ใบมะกรูด คลุกเคล้ากับเนื้อหมูและพระเอกของเราก็คือปลาร้าปรุงรสทำให้รสชาติอร่อย กลมกล่อม เวลาเคี้ยวจะมีกลิ่นสมุนไพรติดปลายลิ้นและมีอาหารพื้นบ้านอีกหลายเมนู อาทิ ชูชีปลาสังกวาด น้ำพริกเผาสัพยาไข่ต้ม แกงขี้เหล็ก ลูกตาลลอยแก้ว ทุกเมนูที่ออฟว่ามา อร่อยทุกอย่างเลยครับ และสินค้าภูมิปัญญาของที่นี่ก็คือผ้ามัดย้อมสาบยา ทุกผืนทำด้วยความปราณีต ความตั้งใจ ความใส่ใจ จนได้ผ้าสวยๆ
ของชุมชนเราเนี่ยก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายนะครับเป็นผ้าคลุมไหล่
ครับ
ด้านโน้นนะฮะเราจะเป็นผ้าคลุมไหล่แล้วก็ ทำออกมาแล้วก็ผลิตออกมาเป็นเสื้อเป็นเสื้อเชิ้ตนะครับซึ่งก็จะใส่สำหรับคนวัยทำงานนะนอกจากนั้นก็จะมีกลุ่มเสื้อยืดแล้วก็เสื้อคอกลมซึ่ง
ครับ แบบเป็นทางการก็มี ไม่เป็นทางการก็มี
ใช่
วัยรุ่นใส่ได้
ใช่ครับวัยรุ่น
ออฟก็ได้มีโอกาสบีบรัดมัดหนีบผ้ามัดย้อมจากสีธรรมชาติด้วยตัวเอง จนได้ผลงานที่มีชิ้นเดียวในโลกมานี่แหละครับ ออฟมาต่อที่ชุมชนบางไก่เถื่อนที่นี่เป็นชุมชนเกษตรกรรมที่น่าสนใจครับ พิพิธภัณฑ์บ้านบางไก่เถื่อนแห่งนี้ได้จัดแสดงเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆที่ชาวบ้านใช้ประกอบอาชีพตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานจักสานและเครื่องมือทำการเกษตรครับ
ทีวีรุ่นนี้ก็ทัน
และพี่ๆชุมชนบ้านบางไก่เถื่อนก็ต้อนรับออฟอย่างสนุกสนานด้วยการแสดงรำมนา เป็นการแสดงร้องรำแบบเกี้ยวพาราสีของชายหญิงที่พอเสร็จจากงานนาก็มาร้องรำสนุกสนานแบบนี้ล่ะครับ ถ้าพูดถึงว่าวใครๆก็รู้จักใช่ไหมล่ะครับ แต่ถ้าเป็นว่าวธนูแบบนี้ล่ะครับ รู้จักไหม และนี่ล่ะครับเรียกว่าธนู เวลาแกว่งจะมีเสียง คันธนูทำจากไม้ไผ่ ส่วนใบทำจากใบตาลที่มีในชุมชน ออฟได้รู้ว่าคันธนูของว่าวเล็กกับว่าวใหญ่จะไม่เหมือนกันนะครับ ว่าวใหญ่จะมีเสียงธนูที่ทุ้ม เพราะใช้ใบตาลเล็ก ส่วนว่าวเล็กจะมีเสียงธนูที่แหลม เพราะใช้ใบตาลที่กว้างหน่อยครับ ตอนเล่นว่าวธนูก็ต้องหมุนใบตาลที่คันธนูก่อน เมื่อว่าวติดลมแล้วเราก็จะได้ยินเสียงธนูแบบนี้ทั้งวันทั้งคืนเลยล่ะครับ ออฟสังเกตว่าบ้านบางไก่เถื่อนมีต้นตาลเยอะมากๆ และเดาได้ไม่ยากเลยครับ ว่าที่นี่ต้องมีของอร่อยจากต้นตาลแน่นอน และนี่ครับขนมตาลที่ออฟได้ลองทำและกินตอนขนมยังร้อนๆ อร่อยมากๆครับ ถ้าได้ชิมขนมตาลของที่นี่ ทุกคนจะต้องหลงรักแน่นอนครับ และออฟจะพาทุกคนมาดูถนนครับ แต่ที่นี่ไม่ใช่ถนนธรรมดานะ ถนนแห่งนี้ได้รับรางวัลชนะเลิศถนนสวยระดับจังหวัดจากกระทรวงมหาดไทย เป็นถนนที่สะอาดเพราะได้รับการดูแลจากชุมชนเป็นอย่างดีครับ ทุกคนคงเคยได้ยินหรือได้ชิมน้ำตาลโตนดกันมาบ้างแล้วใช่ไหมนะครับ และรู้ไหมครับว่าตาลโตนดเนี่ยมีอายุมากถึงร้อยปีเลยครับออฟมาอยู่ที่ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงการอนุรักษ์ตาลโตนด เป็นแหล่งรวบรวมความรู้ของตาลโตนด ไม่ว่าจะเป็นการทำน้ำตาล การเคี่ยวตาลโตนด รวมถึงการปลูกตาลโตนดด้วยครับ บ้านเนินขามเป็นชุมชนเก่าแก่ที่มีอายุยาวนานหลายร้อยปีแล้วครับ เป็นชุมชนที่ชาวเวียงจันทร์หรือชาวลาวเวียงย้ายถิ่นฐานมาตั้งบ้านเรือนอยู่ที่เนินสูง น้ำท่วมไม่ถึง และบริเวณโดยรอบก็มีต้นมะขามจำนวนมาก จนได้ชื่อว่าเนินมะขาม และกลายเป็นเนินขามจนถึงปัจจุบันครับ มาถึงชุมชนบ้านเนินขามแล้ว เราไปสักการะพระพุทธมาลีศรีเนินขามที่วัดเนินขามโบสถ์ของวัดเนินขามเป็นโบสถ์มหาอุดที่หลวงพ่อท่านได้สร้างขึ้น เพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวเนินขาม และด้านในจะมีภาพเขียนประวัติความเป็นมาของพระพุทธเจ้าที่สวยงามมากๆเลยครับ และที่วัดยังมีศาลาไม้หลังใหญ่ที่สุดในจังหวัดชัยนาท มีเสามากถึง เก้าสิบสาม ต้น เป็นเสาท่อนเดียวยาวตลอด ใช้การเข้าไม้แบบโบราณที่เป็นงานช่างสมัยโบราณที่น่าทึ่งมากๆเลยครับ ชุมชนแห่งนี้สืบทอดภูมิปัญญาและวัฒนธรรมของบรรพบุรุษแบบชาวลาวเวียงไว้เป็นอย่างดีครับ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งกาย ภาษาถิ่นลาวเวียงที่ใช้ในการสื่อสาร ประเพณีต่างๆ และนี่คือการรำอวยพรเนินขามบ้านเฮา การแสดงจากพี่น้องชุมชนลาวเวียงครับ และออฟก็ได้รับการต้อนรับจากพี่น้องชุมชนเนินขามอย่างอบอุ่น ด้วยพิธีบายสีสู่ขวัญแบบชาวลาวเวียง เป็นพิธีที่เรียกขวัญและอวยพรก่อนที่จะไปท่องเที่ยวในชุมชนครับ อย่างที่ออฟได้บอกกันไว้ครับ ว่าที่นี่ยังสืบทอดวัฒนธรรมต่างๆของบรรพบุรุษไว้เป็นอย่างดี การทอผ้าก็คือหนึ่งในนั้นที่ถูกรักษาต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น กำนันพงศักดิ์พาออฟไปดูการทอผ้าที่เป็นเอกลักษณ์ของบ้านเนินขาม คือผ้าสิ้นตีนจกลายช่อมะขาม และเสื้อจกหม้อที่มีด้ายสีแดงผูกห้อยไว้ที่ชายเสื้อและปลายแขน พอเห็นแล้วต้องรู้เลยครับว่ามาจากบ้านเนินขาม นอกจากนี้ยังมีผ้าขาวม้าห้าสี หมอนขวาน ที่เป็นเอกลักษณ์ของบ้านเนินขาม มาแล้วอย่าลืมอุดหนุนชุมชนกันด้วยนะครับ และเสน่ห์การท่องเที่ยวชุมชนเนินขามอีกอย่างก็คือออฟได้นั่งรถอีแตนไปเที่ยวชมบ้านร้อยปี เป็นเรือนโบราณทรงไทย ตัวเสาใช้การเข้าไม้ พื้นบ้านเป็นไม้ใส จะเห็นได้ว่าผ่านการใช้งานนานๆ ไม้ก็จะขึ้นเงา เป็นบ้านที่เก่าแก่ แต่สามารถใช้งานได้จริงจนถึงปัจจุบันเลยล่ะครับ เดินเที่ยวมาก็นานแล้ว ก่อนจะกลับออฟขอมาผ่อนคลาย ด้วยการทำสปาเท้าจากสมุนไพร สไตล์ชาวลาวเวียง บอกเลยว่าฟินมาก โอ้ย สดชื่น เหมือนยืนบนเนินปลวก ทริปท่องเที่ยวชุมชนจังหวัดชัยนาทครั้งนี้ทำให้ออฟได้สัมผัสและเรียนรู้เรื่องราวต่างๆของจังหวัดชัยนาทมากมายเลยล่ะครับ ทั้งเรื่องราวของสถานที่สำคัญ เรื่องราวการมาตั้งรกรากของชาวลาวเวียง ความเป็นอยู่อย่างเรียบง่ายของคนในชุมชน ออฟว่าที่เนี่ยที่จังหวัดชัยนาทเป็นสถานที่ท่องเที่ยวชุมชนที่น่าสนใจมากอีกที่หนึ่งที่ออฟอยากให้ทุกคนมาท่องเที่ยวกันเยอะๆนะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับทุกคนกับการท่องเที่ยวชุมชนแบบออฟๆนะครับ ถ้าเกิดใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ subscribe ให้ด้วยนะครับออฟจะได้มีกำลังใจในการทำวิดีโอดีๆต่อไปนะครับ และตอนนี้ผมจะไม่ไปไหน เพราะที่นี่คือบ้านของผมเองครับสำหรับวันนี้ออฟต้องขอตัวไปพักผ่อนก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ